มันคือข้อผิดพลาด ที่เกิดมานานแสนนาน
ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับการเล่าประวัติตัวละคร take ที่สี่ <laughs> สารภาพเลยว่าอัดมาหลายรอบแต่มัน fail นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันจะเล่าเรื่องของเจ้าหมอที่ยังไงดีนะ สุดท้ายก็เล่าได้แล้วนะ แต่ก็ต้องเรียกชื่อมันให้ถูกด้วยนะ เจ้าหมอนี่ชื่อว่า Fatal Error Sans นะ ผมขอเรียกสั้นๆว่า Fatal แล้วกันนะ เพราะเจ้าหมอเนี่ยมีลักษณะบุคลิกภาพเหมือนกับ Geno Sans ที่ติดบั๊กแบบหนักนะ แต่ก็ไม่ใช่จีแต่ก็ไม่ใช่ Geno Sans นะ อ่า มันไม่ใช่ Geno Sans แต่มันชื่อ Fatal Sans นะ มันชื่อ Fatal Error Sans แต่ผมขอเรียกว่า Fatal แล้วกันนะ เพื่อให้มันแบบพูดได้ชัดเจนและเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมงงนะ ประวัติของเจ้าหมอเนี่ยมันเหมือนกับ Geno Sans นะ คือเจ้าหมอเนี่ยเคยเป็น Sans ยู ที ที่เจอกับ Genocide มานับล้านครั้ง แล้วก็กลายเป็น After Tale ก็คือโลกของ Geno Sans นั่นแหละ หลังจากนั้นตอนที่ตอนที่มันกลายเป็น After Tale หรือตอนที่มันกลายเป็น Geno Sans เนี่ยนะ เจ้าหมอเนี่ยก็เคยสู้กับ Error Sans ในแบบ Geno นะ คือเจ้าหมอเนี่ยเคยเป็น Geno Sans มาก่อน แล้วก็เคยสู้กับ Error Sans นะ หลังจากที่สู้กับ Error Error Sans เสร็จเจ้าหมอเนี่ยก็รอดชีวิตออกมานะ หลังจากที่เจ้าหมอเนี่ยรอดชีวิตจาก Error Sans มาได้เท่าที่รู้คือ ตั้งแต่ตอนที่มันสู้กับ Error โลกของมันก็ติดบั๊กติด Error นะฮะทำให้บั๊กและ Error แบบยิ่งบั๊กหนักกว่าเดิม แค่ดูรูปก็รู้แล้วนะ ว่ามันบั๊กหนักกว่าเดิมนะ เจ้าหมอเนี่ยนะ มันติดบั๊กจนแบบพูดไม่ออกเลยอะผมมองมันเหมือนแบบตัวละคร <laughs> วาดเล่นหรืออะไรก็ไม่รู้นะ มันคือติดบั๊กมากนะสำสำหรับเจ้าตัวละครตัวเนี้ย มันชื่อว่า Fatal Error Sans เออสามพยางค์ เออโอเค เจ้าหมอนี่นะ หลังจากที่มันติดบั๊กจนกลายเป็น Fatal Error Sans เสร็จเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยนะ ก็นิสัยและลักษณะของเจ้าหมอนี่ก็เปลี่ยนแปลงไปนะ คือตอนแรกมันเป็น Geno ตอนนี้มันกลายเป็น Fatal Error Sans นะ คือลักษณะเจ้ามันเนี่ยเหมือนกับ Error Sans คือเป็นคนบ้าที่แบบอยากทำลายนู่นอยากทำลายนี่นะ แต่ส่วนใหญ่เจ้าหมอเนี่ยนะยังมีความทรงจำของ Geno Sans อยู่นะ เลยทำให้เจ้าหมอเนี่ยนะก็ไม่ขี้เกียจที่จะออกไปฆ่าคนอื่นนะ เจ้าหมอเนี่ยถูกบอกว่ามีฉายาว่าผู้ทำลายคนที่สองนะ แต่ผมมองว่าข้อมูลและประวัติของเจ้าหมอเนี่ยนะ มันไม่ใช่ผู้ทำลายล้างนะ เขาคือแซนที่เหมือนแซนก๊อปจีโน ก็เป็นแซนที่ก๊อปจีโนแซนมาดีๆนี่เองนะ บุคลิกภาพของเขานั้นนะเขารักรักความรุนแรงแล้วก็ชอบใช้กำลังนะ และก็เขานั้นมีนิสัยเหมือนคนบ้านะ เหตุผลที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพราะเขานั้นสูญเสียทุกอย่างในตอนที่เขามันเป็นจีโนแซนนะ สูญเสียทุกอย่างรวมทั้งจิตใจของเขาด้วยนะ เมื่อก่อนของ Fatal Error Sans เคยเป็นจีโนแซนมาก่อนนะ นั่นแหละนะ ข้อมูลส่วนตัวของ Fatal Error Sans นะ ก็ เนื่องจากข้อเท็จจริงของ Fatal Error นั้นถูกสร้างมาเมื่อ Error นั้นนะฮะจะพยายามฆ่า Geno Sans นะ เลยทำให้แบบไอเนี่ยนะ Fatal Error นั้นนะติดบั๊กเลยทำให้เขานั้นกลายเป็นแบบนี้นะบั๊กนั้นเกิดมาจาก Error และ เอ่ออะไรไม่รู้เกิดมาจากข้อผิดพลาดของ Universe นะเลยทำให้บั๊กทั้งหมดอะติด Error ไปด้วยพร้อมๆกันทำให้ตัวเขาติด Error และบั๊กไปพร้อมๆกันนะ อืมสิ่งเดียวที่เขานั้นยังเหลือหลงเหลือในความทรงจำและรัก และความรู้สึกของเขานะ ต่อมาคือสิ่งที่หลงเหลือ นะสิ่งที่หลงเหลือก็คือความ ความรู้สึก ที่รักน้องชายของตัวเองนะอืม ความรู้สึกของ Fatal Error คือเขานั้นยังคงอยากจะเจอกับพาเปรัสนะแต่ก็ตามนั้นไม่ไม่น่าเจอกันแล้ว ลักษณะและการปรากฏตัวนะ ลักษณะของ Fatal Error Sans เขานั้นชอบปรากฏตัวในที่มืดนะในช่วงเวลาที่ Universe หรือจักรวาลนั้นอยู่ในช่วงเวลากลางคืนนะ เขานั้นแต่งตัวเหมือนกับ Error Sans ใส่ชุดสีขาวและผ้าพันคอสีแดง มีรอยแผลเดียวกันกับ Error Sans ไม่ใช่ดิรอยแผลเดียวกันกับ Geno Sans นะแต่ดวงตาข้างขวาของเขานั้น นะนั้นนะไม่ได้ติดบั๊กแต่เป็นสีแดงนะ ส่วนข้างซ้ายเป็นสีน้ำเงินแต่ไม่มีในตาด้านในนะและดวงตาเวทมนต์ของเขานั้นหายไปนะ บวกกับเขานั้นไม่มีเปลวไฟในดวงตาด้วยเช่นกัน อืมก็ทำไงได้อะมันคือตัวคนตัวตนที่ติดบั๊กนะ ตามนั้น เขานั้นก็นะ มักจะชอบใช้พลังเวทมนต์ทำเรื่องแบบไร้สาระอยู่บางครั้งนะ อืมนี่ พลังเขาก็นะเหมือนแซนทั่วๆไปใส่กระดูกสีฟ้าสีแดงนะแกสเตอร์บัสเตอร์ที่ติดบั๊กนะ ก็ส่วนใหญ่ตอนต่อสู้ก็มักจะใช้อารมณ์อยู่บ่อยๆนะ จุดอ่อนของ Fatal Error นั้นก็ เรียกว่าเดี๋ยวมันเกลียดที่เกลียดการที่จะได้สู้กับพาเบลัสนะ Fatal Error Sans เขานั้นไม่ค่อยชอบการที่เขานั้นจะต้องเจอกับพาเบลัสนะ คือแบบไม่กล้าทำร้ายน้องชายตัวเองนั่นแหละนะ ต่อมาเป็นเนื้อเรื่องนอก AU กันหน่อยนะ ในเรื่องนอก AU นี่คือสิ่งที่ผมนั้นรู้สึกว่าเล่าง่ายที่สุดนะเพราะว่า ข้อมูลนั้นนะก็มาจากเรา เราคนแต่งและเราผู้สร้างนะนั่นแหละ Fatal Error Sans นั้นนะในเนื้อเรื่องนอก AU Fatal Error นั้นนะ เขานั้นเองก็ ค่อนข้างที่จะชอบการออกไปต่อสู้กับพวกแซนที่เก่งๆนะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ นะไม่ค่อยที่จะชอบต่อสู้กับใครมากกว่า Error Sans นะ ส่วนใหญ่เจ้าบนเนี่ยชอบไปสู้กับ Error Sans นะ อืมแล้วก็ขอเสริมข้อมูลอีกอย่างนะอันนี้ขอเสริมด่วน นะก็คือเรื่องเส้นด้ายสีแดงที่เจ้าหมอเนี่ยมีนะ เส้นด้ายสีแดงนั้นนะมีปัญหาอยู่ที่ว่า Fatal Error นั้นใช้งานมันไม่ได้นะ เลยทำให้ Fatal Error Sans นั้นนะ เขานั้นก็จะไม่ค่อยใช้เส้นด้ายของเขาอ่ะควบคุมคนอื่นนะเพราะเส้นด้ายพวกนี้เป็นบั๊กที่มาจาก เลือดที่ปากของเขานะ นั่นแหละ นะแม่งดึงเลือดตัวเองแม่งมาทำเป็นเส้นด้ายนะ แต่ก็ใช้งานอะไรไม่ได้นะ โอเค เราหมดเรื่องข้อมูลเสริมสำเร็จ เสร็จเสร็จไปแล้วนะ ข้อมูลเสริม ในเรื่องต่อมาก็ Feather Error นั้นนะ ชอบที่จะต่อสู้กับ Error Sans เพราะเขานั้นเกลียด Error นะ แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่า เออาเออาก็กูอยากตีกับมึงที่ได้อะ Error นั่นแหละนะ ซึ่งการต่อสู้ก็สูสีกันกันอยู่พอสมควรนะเกี่ยวกับ Feather Error นะ แต่ส่วนใหญ่ Feather Error Sans นั้นนะ เขาก็นะ ใช้ชีวิตอยู่ใน universe ของตัวเองไปวันๆนะ ถึงแม้บางครั้งเขาก็มักจะถูกคอสแซนนั้นนะ เรียกว่าแม่นะ แต่ส่วนใหญ่แล้ว Feather Error Sans นั้นนะ มักจะบอกว่าตัวมันนั้นไม่ใช่แม่ของกอสแซนนะ เพราะว่ากอสแซนนั้นนะ คือแบบ เรียกว่าเดี๋ยวกอสแซนมอง Feather Error Sans เป็นเหมือนแม่ของเขานะ ก็เพราะ Feather Error นั้นเหมือนกับ geno Sans นะ แล้วก็อีกมากมาย ก็ตามนั้นอะ Feather Error แม่งเหมือนกับ geno ในอนาคตนะ ความจริงมันคือ geno Sans จากไทม์ไลน์อนาคตของตัวมันเองนั่นแหละนะ Feather Error Sans นะ อืม ในเรื่องต่อมาเป็นการที่ การพบกันของ Feather Error Sans กับ geno Sans นะ การเจอกันของสองคนนี้ก็น่าจะเป็นเพราะ geno นั้นนะ ชักชวนมาอยู่ในไอ้ Merry Christmas อะไรก็ไม่รู้นะฮะเรื่องที่ผมเห็นมาคือ geno Sans เนี่ย ชวน Feather Error นั้นมานั้นนะมาคุยกันนะ เรื่องที่แบบเกิดขึ้นนะ อืม เท่าที่รู้คือ geno ก็นะ ยอมรับว่า Feather Error Sans นั้นนะ ก็เหมือนแบบตัวตนของมันเองจากอนาคตนั่นแหละ อืม ในเรื่องที่สาม อันนี้สามแล้วมั้ง นั้นนะ เรื่องที่สามคือการที่ Feather Error Sans พบกับ Cross Sans นะ ซึ่ง อันนี้ที่ครอสนั้นมาเจอ Feather Error Sans ได้ก็เพราะ ความผิดพลาดนะ คือมันเป็นความผิดพลาดที่ว่าครอสแซนนั้นนะ ต้องการจะตามหาจักรวาลของ geno Sans นะนะ แต่เขาก็หาไม่เจอนะ คือหาจักรวาลของ geno ไม่เจออะ ตามนั้นเลยนะ เลยกลายเป็นเจอไปเจอโลกของ Feather Error Sans นะ แล้วก็ครอสก็ หงอยแล้วก็หนีไปนะ คงเป็นเพราะลักษณะการ การแต่งตัวหรือท่าทางของมันนั้นนะฮะ ค่อนข้างจะดูน่ากลัวนะสำหรับ Feather Error ที่ทำให้ แซนหลายคนนั้นนะรู้สึกกลัวกลัวมันอะ แต่เขาก็มี คนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนติดบั๊กไปเป็นเพื่อนนะ เขาก็คือ แซนที่ใช้ตัว X ตัว X นำหน้านะ ชื่อของแซนคนนี้ก็คือแซนนั่นแหละจาก Under Virus นะนะนะเออเจ้าหมอเนี่ยคือแซนที่มาจากดินแดนแห่ง ไวรัสนะ ก็ เขาคือบุรุษผู้มีคนขอให้ผมเล่ามาเอ่อ หลายคนแล้วนะสำหรับแซนคนนี้นะ Under Virus Sans แต่ก็นะ เจ้าหมอเนี่ยนะนะก็เป็นคนที่ชักชวนเจ้า Fatal Error เนี่ยมาทำลายอะไรเล่นนะ แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องราวต่อจากนี้นะ เพราะว่า เพราะว่า Fatal Error Sans นั้นนะก็ <coughs> ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยอยากไปร่วมมือกับใครนะ บุคลิกภาพของเจ้าหมอนี่เองก็ ส่วนใหญ่มันชอบอยู่ใน universe ของตัวเองอ่ะอ่า ถามว่านะผมหาหมดแล้วนะ หลังจากนี้ก็หมดแล้วนะ เกี่ยวกับข้อมูลของ Fatal Error Sans นะ เพราะผมหามา หมดแล้วนะ ก็ขอ ดี เอ็น ไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าเจ้าหมอเนี่ยเป็นตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าถูก ปล่อยให้เป็นข้อผิดพลาดที่ถูกลืมไปนานแสนนานนะ คล้ายๆกับวีนอมแซนนะแต่ก็นะ <coughs> อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพราะ หนึ่งในตัวละครที่ถูกแต่งแล้วมันแล้วมันแบบปล่อยให้ลืมๆนี่มันก็เยอะนะ แต่ส่วนใหญ่เจ้าหมอเนี่ยก็ ข้อมูลมันก็มีอะไรมากมายนะ แต่ว่าถ้าใครชอบ ไอเนี่ย Fatal Error Sans ก็ อืมไปลองอ่านอะไรเกี่ยวกับมันได้นะ เพราะว่า comic ของ Fatal Error เนี่ยก็ยังเหลือนะ อืม แล้วก็เนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เกี่ยวกับ เรื่องต่อจากนี้คือ The Multiverse Rescue สาม นะ มีคนเขาบอกว่า ไอ้พวก comic ของ Multiverse Rescue นั้นนะ ต้องไปหาที่เอ่อ Facebook ของเจ้าของนะ ซึ่งเจ้าของเนี่ย ดันทำ comic ออกมาในแบบภาษารัสเซีย ผมก็ต้องไปนั่งแปลอีก มันคือแบบเป็นการที่ผมอาจจะแบบอ่านไม่ไม่รู้เรื่องเหมือนกันอะคือมันเป็นรัสเซียแล้วคือ โผล่มาในแบบที่เราต้องพากย์เองอะเออ พากย์เองไม่พอภาษาคุณก็งง รัสเซียเองก็พิมพ์ไม่ได้ด้วย ชิบหายแล้วงานนี้เอาว่านะ Multiverse Rescue เตรียมตัวพบกับตอนที่สามได้แน่นอนนะ แต่ว่า ผมก็นะ <laughs> คิดไม่ออกเหมือนกันจะทำยังไงกับมันนะ เพราะมันเป็นภาษารัสเซียถ้าผมแปลก็ เหมือนนานอะกว่าจะแปลเสร็จนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคนที่ติดตาม Multiverse Rescue และปล่อยให้มัน ค้างคามานานกันขนาดนี้นะ เพราะคนแต่งแม่งไม่ยอมแบบ ไม่ยอมวาดทีเดียวเสร็จไง วาดทีเดียวเสร็จแล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ ผมจะได้แบบแปลเล็กๆน้อยๆแล้วเอามาเล่าแบบสรุปนะ เหมือนกับชุบเหมือนกับ chapter ก่อนๆนะตั้งแต่หนึ่งถึงสองผมอ่านแบบสรุปหมดเลยอ่ะเอออันไหนพากย์ได้ก็พากย์ไปนะ แต่ส่วนใหญ่จะเล่าให้ทุกท่านแล้วก็ ไอ้นั่นแหละพากย์ไปนะ เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจ เหมือนอ่าน comic โวอ่ะประมาณนั้นนะเหมือนอ่าน comic Marvel เออ เอาว่านะผมขอ ดี เอ็น ไว้เพียงเท่านี้นะ เกี่ยวกับ ในเรื่องที่ผมนั้นจะมาฝากกันนะ ซึ่งตอนต่อไปของ Horror Horror หลอนซะจริงนะ Horror Tale นั่นแหละ นะ ก็ขอบอกไว้ก่อนว่า ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับ Murder Sans ซึ่งเขาบอกไว้ก่อนนะว่า มันไม่หลอนนะ คือตอนต่อไปของ Horror Tale หลอนซะจริงมันจะไม่ค่อยหลอนนะ ผมจะให้บรรยากาศเหมือนแบบ แนวเอาชีวิตรอดมากกว่านะ เหตุผลก็เพราะ เออเกี่ยวกับ Murder Sans เนี่ยนะ เจ้าหมอเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นตัวละครที่โกงมากใน universe นะ แล้วคือจะแต่งมาในแบบตัวนักฆ่าหรือฆาตกรที่ว่ายากอยู่นะ ที่จะแต่งให้มันแบบ หลอนๆนะ ผมเลยแต่งให้มันเหมือนแบบ แนวเกมเอาชีวิตรอดไปก็แล้วกันนะ ก็ไว้เจอกันกับ อีเวนต์มากมายที่จะเกิดขึ้นนะ ที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ ผมก็ขอขอบคุณที่ทุกท่านได้รับชมในจนถึงวันนี้นะ แปดพัน ละ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย